สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Camera and Garden นะครับ ช่องของคนรักต้นไม้และการถ่ายภาพนะครับ วันนี้นะผมจะมาพูดเรื่องนะการ อบต้นไม้นะ หลายคนฟังอาจจะสงสัย เอ๊ะ อบต้นไม้คืออะไร ทำไมต้องอบ ข้อดีคืออะไรนะครับ เนี่ยเพื่อนๆบางคนเห็นในรูปเนี่ยในภาพเนี้ยก็จะรู้แล้วแหละว่ามันคือการ อบต้นไม้นะเนี่ยแบบนี้นะครับ อันนี้ทำเพื่ออะไรนะ อยากรู้นะครับ บางคนอยากรู้เอ๊ะมันมีประโยชน์อย่างไรมันคืออะไรกันแน่นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ตามความเข้าใจของผมเองนะแล้วก็ประสบการณ์ที่เคยทำมานะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับ ผู้ที่รักต้นไม้นะครับ แล้วก็ต้องการจะ ขยายพันธุ์ต้นไม้นะจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ ในนี้มีอะไรนะครับ ในถุงเนี้ยมีอะไรนะ ก็คือเจ้าต้นนี้นี่เอง นี่นะ มันคือ ต้นไม้ที่ผมแนะนำไปแล้วก็คือ พาไลโซนะครับ พาไลโซเนี่ยต้นนี้ผมตัดออกไปเห็นไหมนี่รอยตัดของเขา นะมันยาวออกไปแล้วผมก็ตัด ตรงนี้ไปนะครับ ก็แบ่งออกเป็นข้อข้อได้3ข้อ ก็เอามาอบไว้ในนี้ นะ เอามาอบไว้ในนี้ เอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะนี่ นะ อันนี้คือพอตัดไปแล้วเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าตรงกลางเนี่ยตรงกลางของต้นเนี่ยเขามีต้นใหม่งอกขึ้นมาแล้ว นะครับเนี่ย ผมตัดไป ประมาณ2อาทิตย์นะครับเนี่ยต้นใหม่ของเขาก็งอกขึ้นมา ถามว่าเอ๊ะแล้วต้นแม่ที่เราตัดไปเนี่ยไม่ต้องอบเหรอนะครับ ไม่ต้องอบ ก็ได้นะครับ ไม่ต้องอบก็ได้ เพราะว่า รากของเขาเนี่ยมันเจริญเติบโตดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สภาพภูมิอากาศอะไรเงี้ยเขาคุ้นชินอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะไปอบ เราจะไปอบต้นที่เราตัดดีกว่า เพราะว่ามันถูกตัดออกไปนะครับ มันถูกตัดออกไปก็จะทำให้ เกิดอาการ เขาเรียกว่ายังไงดีอะเรียกว่า ปรับตัวนะครับ ปรับตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ถามว่าไม่อบได้ไหมไม่อบก็ได้นะ ไม่อบก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาจะใช้เวลาในการฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะนาน นะครับ ตัดปุ๊บเอาลงดินแล้วก็ทิ้งไว้เลยเนี่ยได้ไม่เป็นไร แต่เขาจะใช้เวลาในการปรับตัวเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ ยิ่งไม้ใหญ่ ยิ่งนานแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สำหรับคนที่สั่งซื้อไม้มาจาก Facebook นะจากแพลตฟอร์มอื่นๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เขาตัดสดมาเนี่ย หรือ เขาตัดสดปุ๊บแล้วเขาก็ชำมาให้เนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยรากมันยังไม่เดินดีนะครับหรือ ปรับสภาพตัวเองไม่ได้อะนะปรับสภาพตัวเองไม่ได้กว่าจะเดินทางมาถึงเราเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2-3 วันเนี่ย นะระยะทางเนี่ย ต้นไม้เนี่ยเขาจะโทรม นะครับเขาจะมีความโทรมขาดน้ำ ขาดความชื้นขาดแร่ธาตุต่างๆเนี่ย พอเรามาถึงเราเนี่ยเราเอามาผสมดินแล้วก็เสียบปลูกเลยเนี่ยกว่าเขาจะฟื้นตัวเนี่ยจะนานมากนะครับจะนานมากไม่เหมือนกับที่เราตัดเองถ้าต้นนี้อยู่ที่บ้านเรานะครับเราตัดปุ๊บ และเราก็ไปปลูกเลยโดยที่ไม่อบเนี่ย เวลาการฟื้นตัวจะไม่เท่ากัน กับไม้ที่เราสั่งซื้อมา พอเข้าใจไหมฮะพอเข้าใจเนาะเพราะว่า ไม้ที่สั่งซื้อมามันตัดแล้วก็แบบ 3-4 วันกว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันไม้จะมีการโทรมแล้วแต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราตัดปุ๊บทิ้งไว้15นาที20นาทีให้ปูนแดงมันแห้งเนี่ยแล้วก็ไปปลูกเนี่ยมันแป๊บเดียวต้นไม้บางทีเนี่ย ไม่ต้องอบก็ได้เลยนะครับเขาก็เจริญเติบโตของเขาไปได้เลยแต่ถ้าอบมันจะดีกว่าเดี๋ยวจะบอกข้อดีว่าอบมันดีกว่ายังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นให้ดูว่าตัดจากต้นนี้มานะครับเนี่ย ได้3ต้น นะ โอเคอันนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้นต่อไปที่เราต้องตัดแล้วล่ะนะครับ นะอันนี้คือต้นต่อไปที่เราจะต้องตัดแล้วนะครับเพราะว่าเขายาวแล้วนะครับยาวแล้วก็รากเขาเนี่ยเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ทะลุกระถางไปแล้วด้วยอันนี้จำเป็นจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วเพราะว่า กระถางมันเล็กไปใบเขาก็จะเล็กนะครับจริงๆแล้วพาเลโซนี่ เป็นไม้ที่ใบใหญ่นะครับแต่ว่า อันเนี้ยหนึ่งคือผมไม่ได้ให้เขาเลื้อยนะครับขึ้นที่สูงแล้วก็กระถางของเขาเนี่ยเล็กเกินไปนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วก็ตัดขยายไปด้วยในคราวเดียวกันไปเลยนะครับ จะได้ ประหยัดเวลาไปนะครับต้นไม้จะไม่ช้ำมากนะครับเพราะว่าเราทำทีเดียวไปเลยนะครับ อีกต้นหนึ่งก็มีนะครับนี่ต้นนี้ นะต้นนี้ นะ สวยนะครับอันนี้เป็น จะเรียกว่าด่างไหมนะจะเรียกว่าด่างได้ไหมคือมันเป็นลายของเขาอะนะครับมันเป็นลายของเขาจะเรียกว่าด่างก็คงจะได้แหละ นะแต่ว่า แต่ละใบเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับ นะ แบบนี้นะอันนี้ใบใหม่นะครับใบใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะออกมานะครับ นะต้องปล่อยให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับใบล่าสุดเนี่ย ให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับถ้าเขายังไม่กลางหรือว่าใบเขายังเป็นนิ่มๆอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดเขา นะอย่าเพิ่งไปตัด ปล่อยให้ใบเขาแข็งแรงก่อนอย่างเงี้ยตัดได้แล้วนะครับตัดก็ตัดตามข้อเนี่ย นะตัดตามข้อนะ สังเกตว่า นะอีกจุดหนึ่งที่เราต้องดูก็คือเราต้องดูเป็นนะครับว่า เขาจะงอกต้นใหม่ออกมาเนี่ยจากตรงไหน อันนี้สำคัญ นะครับอันนี้สำคัญต้องดูเป็นนะถึงจะตัดได้นะครับอยู่ดีไปตัดเลยไม่ได้นะสำคัญมากนะ วิธีสังเกตนะครับดูว่าเอ๊ะ แล้วต้นใหม่อ่ะมันจะงอกตรงไหนนะสังเกตว่า เขาจะมีรากอากาศ เห็นไหมเห็นรากอากาศไหมฮะไอ้ยาวๆเนี่ยคือรากอากาศ แล้วตรงข้ามกับรากอากาศนะครับ คือจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดแดงๆอยู่ นะจุดแดงๆสังเกตดีๆนะเนี่ย ดูใกล้ๆนะ เนี่ยจุดแดงๆตรงเนี้ยนะเนี่ย ต้นใหม่ของเขาจะงอกจากตรงนี้ นะครับ จะงอกจากตรงนี้สังเกตว่ามันจะมีทุกข้อนะหมุนลองหมุนดูเนี่ยเห็นไหม นี่ข้อนี้ เนี่ย นี่ก็ใช่นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยนี่ก็ใช่นะ จุดแดงๆเนี่ยคือต้นที่เขาจะแทงยอดออกมาใหม่นะครับ เขาจะอยู่ตรงข้ามกับรากอากาศ นะ ยิ่งยาวเท่าไหร่เราก็ตัดได้นะ เวลาเราตัด นะเวลาเราตัดเราก็ตัดเหนือข้อนี้ไปเลย ตรงเนี้ยก็ได้หนึ่งต้น นะฮะจากไม้ยอดอันนี้คือยอดของเขานะตัด จากตรงเนี้ยไปถึงตรงเนี้ยตัดแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปปลูก และจากตรงนี้ ถึงตรงนี้ เราก็ตัด เราก็จะได้ข้อนี้ ไปปลูกอีก นะครับ ต้นใหม่เขาก็จะแทงยอดออกมาบริเวณแถวๆนี้ แบบเนี้ยอันนี้ก็จะได้1ต้น2ต้น นะอย่างน้อย2ต้นนะครับ นะ วิธีขยายก็ประมาณนี้นะครับ นะตัด ง่ายๆแบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็เอาไปอบนะ อบหรือไม่อบก็ได้นะครับแต่อบจะดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เอาให้ดู นะครับนะ อบนะวิธีของผมก็คือแบบนี้ เมื่อเราซื้อต้นไม้มา เมื่อเราสั่งซื้อต้นไม้มาเนี่ย ถ้าเขาส่งแบบตะกร้านะก็เก็บไว้ นะเก็บไว้เอาไว้อบต้นไม้ได้นะครับ ถามว่าไม่ใส่ตะกร้าได้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือ ถ้าเราเอากระถางวางไว้นะครับแล้วเอาถุงเนี่ย คลุมกระถาง นะครับคลุมกระถางเนี่ยเมื่อเราทิ้งไว้เนี่ย ถุงเนี่ยเขาจะยุบตัวนะครับถุงจะยุบตัวไปโดนกับใบไม้ของเราที่เราอบไว้ข้างใน นะ ก็จะไม่ดีนะครับผมก็จะใช้วิธีเอาต้นไม้ใส่ตะกร้าก่อน ใส่เข้าไปในตะกร้าพวกนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาถุงใหญ่ๆเนี่ยซื้อมาอันนี้เป็น ผมซื้อในห้างมามันเป็นถุงขยะแบบใส นะแบบใสสีขาวนะครับไม่ใช่สีดำนะเอาแบบสีขาวขุ่นๆแบบนี้ก็ได้คือไม่ต้องใสแบบเห็นข้างในก็ได้ครับ ขุ่นๆแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่อย่าไปใช้สีดำก็แล้วกันนะให้มันใหญ่ๆหน่อยให้มันคุมตะกร้าเราได้อะ แล้วข้างในเนี่ยก็ใส่ต้นไม้ที่เราต้องการจะอบเข้าไปนะครับใส่ได้กี่ต้นก็คือเท่านั้น เสร็จแล้วก็เอาถุงเนี่ยคลุมตะกร้าแล้วก็มัดปากให้แน่น นะมัดปากให้แน่นเลย ก็จะอยู่ทรงแบบนี้ได้นะครับอันนี้คือข้อดีของการใส่ในตะกร้านะครับในการอบนะหรือถ้าไม่มีตะกร้านะครับใส่ถุงเปล่าๆก็ได้แต่ถุงเนี่ยไอหูถุงเนี่ยเราต้องผูกแบบนี้นะแล้วเราก็มี เชือกสักเส้นหนึ่งโยงขึ้นไปแล้วก็ไปผูกกับ คานไม้หรือต้นไม้อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งให้มัน ให้ถุงมันอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้เพื่อไม่ให้ถุงมันยุบตัวลงไปโดนต้นไม้เรา เพราะว่าการอบหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะใช้เวลา 2-3 อาทิตย์อันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นต้นไม้ที่ ซื้อจากอินเทอร์เน็ตมานะครับซื้อจาก Facebook มาเนี่ย แนะนำให้อบไว้ประมาณ1เดือนนะ30 วันเพราะฉะนั้นเขาจะต้องอยู่อย่างเงี้ย30 วันนะครับก็เราก็ผูกถุงให้เขาตั้งในลักษณะนี้ให้ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีตะกร้านะถ้าไม่มีตะกร้าก็ใช้วิธีนี้ อ่ะทีนี้ ก่อนที่จะมาเปิดถุงนะผมก็จะอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าการอบเนี่ยมันคืออะไรนะอบหรือการควบแน่นนะครับ ปกตินะครับต้นไม้ของเราเนี่ยนะต้นไม้พวกอย่างเงี้ยนะ เขาจะดูดน้ำ จากในดินนะฮะ ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงต้นไม้ของเขานะเสร็จแล้ว เขาก็จะคายน้ำ คายความชื้นออกทางใบ ก็จะระเหยออกมาเป็นไอน้ำนะแต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับตอนนี้เขาก็ยังทำงานด้วยระบบเนี่ยดูดขึ้นมาเลี้ยงลำต้นแล้วก็คายน้ำ นะดูดขึ้นมาเลี้ยงแล้วก็ขายดูดแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ขายแบบเนี้ยไปเรื่อยๆตลอดเวลาในขณะที่ผมพูดเขาก็ทำแบบนี้อยู่แต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้หรือยืนอยู่ใกล้ๆต้นไม้เนี่ยเราจะรู้สึกเย็น เราจะรู้สึกเย็นรู้สึกชื้นนะครับเพราะว่าต้นไม้เนี่ยเขาทำงาน ของเขาตลอดเวลาด้วยแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะใช้ อะไรอะออกซิเจน นะไนโตรเจนอะไรของเขาก็แล้วแต่ นะครับในการกระบวนการสังเคราะห์แสงอะไรของเขาเนี่ย นะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วหลักๆก็จะมาจากน้ำมาจากความชื้น นะครับ เขาดูดขึ้นมาเลี้ยงแล้วก็คลายน้ำออกที่ใบ นะครับ แบบนี้นี่คือระบบการทำงานของต้นไม้ ทีนี้ การอบ นะการอบมันก็คือการให้เขาทำกระบวนการพวกนี้ทั้งหมดอะแต่อยู่ในพื้นที่จำกัด หมายความว่ายังไงหมายความว่า เขาก็จะดูดน้ำจากกระถางขึ้นมาเลี้ยงแล้วก็ปล่อย จากใบ นะครับ จากใบออกมาเนี่ยเป็นไอน้ำใช่ไหมทีนี้ ถ้าเขาอยู่ในสภาพอากาศปกติแบบอยู่ภายนอกเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันจะถูกทำขึ้นแล้วก็น้ำที่ถูก ระบายออกจากใบเนี่ยเขาจะหายไปในอากาศ นะครับเพราะว่า ในอากาศเนี่ยมันมีเรื่องของความชื้นความร้อนนะครับแล้วก็ลม เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม นะพอดินมันก็เลยแห้งพอดินแห้งเนี่ย พอดินแห้งต้นไม้ก็จะ ไม่สามารถที่จะดูดความชื้นจากดินได้เพราะฉะนั้นเราถึงต้องรดน้ำเราถึงต้องรดน้ำต้นไม้เพื่อให้ดินเนี่ยมันชื้นพอชื้นต้นไม้ก็จะดูดความชื้นดูดสารอาหาร ขึ้นมาเลี้ยงลำต้นได้นะครับ แต่ถ้าเขาอยู่ในสภาพปกติแบบนี้ คือพอเขาคลายน้ำออกจากใบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะถูกอากาศเนี่ยระเหยหายไปน้ำก็จะหายไป นะต้นไม้ก็จะต้องดูดวนแบบเนี้ย มาเรื่อยๆเราก็ต้องไปรดน้ำแล้วก็ด้วยเวลาที่เขาโดนลมพัดลมอะไรแบบเนี้ยนะใบที่เขาอ่อนแออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราตัดเขาออกมาเนี่ยเขาต้องการพักฟื้นเนี่ยใบเขาอ่อนแออยู่แล้วโดนลมพัดบ้างอะไรบ้างก็สั่น ไหวไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยแล้วก็ ดินก็จะเสียความชุ่มชื้นไปเรื่อยๆนะครับบางทีเราไปรดน้ำหรือเราแบบนี้มันจะดูแลยากมันจะคุมอะไรไม่ได้เลย ถ้าอยู่ในสภาพนี้ แต่ถ้าเราไปใส่เข้าไว้ในถุงแบบนี้นะครับ เขาก็จะดูดน้ำ นะดูดน้ำ ก่อนที่เราจะใส่ก่อนที่เราจะปิดปากถุงเนี่ยเราเอาต้นไม้ใส่เข้าไปใช่ไหมฮะแล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยลดให้ชุ่มเลยข้างในเนี่ยก็จะมีน้ำอยู่นิดหน่อย นะน้ำอยู่นิดหน่อยที่มันไหลออกนอกกระถางนิดหน่อยนะ เสร็จแล้วต้นไม้ นะก็จะดูดน้ำในนั้นแหละมาเลี้ยงลำต้นเสร็จแล้วก็คลายออกที่ใบ พอคลายออกที่ใบปุ๊บเนี่ยแทนที่น้ำเนี่ยมันจะระเหยออกใบ มันก็กลับว่ามันอยู่ในถุงมันก็จะกลายเป็นหยดหยดไอน้ำแบบเนี้ย ที่เราเห็นเนี่ยฮะ อันนี้คือต้นไม้เนี่ยเขาคลายน้ำออกมา พอน้ำมันระเหยลอยขึ้นไปในอากาศเนี่ย มันก็จะไปเกาะอยู่ที่ถุงแบบนี้นะครับ แล้วพอมันเกาะมากขึ้นเรื่อยๆ น้ำ ก็จะหยดลงไปที่ ก้นด้านล่าง ต้นไม้ก็จะดูดขึ้นมาอีก แล้วก็ปล่อย แล้วก็มาเกาะ แล้วก็วนอยู่อย่างเนี้ย วนอยู่อย่างเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอยู่ได้ภายในถุงเนี่ย คือมันมีระบบนิเวศของเขา ระบบนิเวศที่ต้นไม้เนี่ยต้องการ อากาศก็มีนะครับ อากาศก็มีอยู่แล้ว ความชื้นมีอยู่แล้ว สารอาหารมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำเลย นะ บางคนโอ้โหเรา อบไว้แบบนี้1เดือนเนี่ย30วันเนี่ยเขาอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะครับเขาจะสร้างระบบนิเวศของเขาเองภายในถุง ขอแค่เราปิดถุงให้สนิท ขอให้ปิดถุงให้สนิทไม่ให้น้ำเนี่ยมันระเหยออกไปข้างนอกได้ก็พอ นะครับ อันนี้คือการอบต้นไม้ นะคือจำกัดพื้นที่ของเขาให้อยู่ในนี้ เพื่อให้เขาหนึ่งคือ สร้างระบบนิเวศของเขา ให้มีความชื้นที่เหมาะสมกับต้นไม้ นะครับ สองก็คือป้องกันแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับ ที่จะมากินใบอ่อนของเขา นะ บางทีเนี่ย ต้นไม้ที่เราตัดใหม่แล้วเราไปชำไว้เนี่ย ถ้าเขาเกิดมีใบอ่อนหรือว่า ใบเขายังไม่แข็งแรงเนี่ยเขาอาจจะถูก ศัตรูพืชเนี่ยพวกแมลงหนอนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมากินได้ง่าย นะถ้าเราอบไว้แบบนี้แมลงต่างๆนะครับ ก็เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ปกป้องเขาจากแมลงศัตรูพืชนะครับ นะ สามก็คือเรื่องของลม ป้องกันไม่ให้เขาโดนลมนะ ไม่ให้ ลมเนี่ยพัด ต้นของเขาเนี่ยให้มีการขยับ นะบางทีเนี่ยรากเขายังไม่เดินนะครับรากเขายังไม่เดินหรือกำลังจะเดินเนี่ย แล้วเกิดไปอยู่ในที่ที่มีลมแรงเนี่ยพัดไปพัดมาเนี่ยรากเขาบางทีอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ การอบตัวนี้ก็ช่วยปกป้องเขาได้นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ นี่คือข้อดีของการอบนะ ก็รากเขาจะเจริญเติบโตเร็วกว่าครับ ลองเปรียบเทียบกันก็ได้ ต้นหนึ่งอบ ต้นหนึ่งไม่อบเนี่ย ถ้าวางด้วยกันเนี่ย ต้นอบเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าในระยะเวลาที่เท่ากัน นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค ที่เอามาฝากนะครับ เป็นเทคนิคที่เอามาฝาก เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่า มันออกมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า ตอนต้นนี้ผมอบน่าจะได้สัก2อาทิตย์นะครับ2อาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่า น่าจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วล่ะ เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นภายนอก เพราะว่าหนึ่งก็คือ ผมตัดเองนะครับ ผมตัดเองต้นเนี้ยต้นแม่เขาเนี่ยก็อยู่กับเรานะครับ เราเป็นคนตัดเองอบเองเนี่ย เขาจะแข็งแรงกว่าที่เราซื้อมาเป็นท่อนๆมาเป็นกิ่งๆแล้วเรามาอบ อีกทีนึงเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่า ระยะเวลามันมีส่วนสำคัญนะครับ ยิ่ง ตัดแล้วก็ ปลูกแล้วก็อบเลยเนี่ยมันก็จะดีกว่านะเร็วกว่าฟื้นตัวได้เร็วกว่านะครับ โอเคเอาละเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วครับ อันนี้คือผมแกะถุงออกมาแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเปิดฝาให้ดูว่านี่มันเป็นแบบนี้นะ นี่สังเกตว่าความชื้นเนี่ยนะ น้ำที่เต็มเลยนะครับเนี่ยน้ำเนี่ยนะเต็มกระถางเลยนะเต็มตะกร้าเลยนะเนี่ย นี่คือที่อบไว้นะครับ3กระถาง นะ สังเกตว่าที่กาบมะพร้าวที่เราใช้เนี่ยนะก็มีความชื้นนะครับมีความชื้นอยู่นะ ก็ถือว่า ดีนะครับนี่ใบใหม่นี่เขาก็กำลังจะกางแล้วอันนี้คือยอดที่ผมตัดออกมานะครับอันนี้คือ ยอดของเขานะครับอันนี้คือ ก็เป็นข้อของเขานะครับอีกต้นนึงอยู่ตรงนู้นนะอันนี้อาจจะดูยากนิดนึง นี่ใบเขานะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ก็ เดี๋ยว ถ้าเปิดแบบนี้แล้วนะครับอบต่อได้ไหม เราอยากรู้ว่าต้นไม้เราเป็นยังไงบ้างเปิดแบบนี้แล้วอบต่อได้ไหมได้นะครับ ได้อบต่อได้ไม่ใช่หมายความว่าโอ้โหปิดแล้วจะต้องปิดตายไปจนถึง30วันแล้วค่อยเปิดนะ ระหว่างนั้นเปิดได้ครับแต่อย่าเปิดบ่อยนะอย่าเปิดบ่อยเปิดให้เราดูการเจริญเติบโตของเขาได้นะครับมีเน่าเสียตรงไหนอะไรยังไงบ้างไหมเนี่ยเราเปิดดูได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้นะ ทีนี้เวลาที่เราจะเอาเขาออกมานะครับให้เปิดทิ้งไว้แบบนี้ นะครับเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้ นะ สักครึ่งชั่วโมงนะหรือสักชั่วโมงหนึ่งนะครับทิ้งไว้ให้เขา ได้สัมผัสกับ ออกซิเจนในอากาศนะครับให้เขาคุ้นชินก่อนแล้วค่อยนำเขาออกมาจากถุงนะครับ อย่าเปิดปุ๊บแล้วก็ดึงเขาขึ้นมาเลยนะครับบางทีเนี่ย ปรับสภาพไม่ทันนะครับปรับสภาพไม่ทันเดี๋ยวก็จะเกิดการ หยุดชะงักอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลนะครับไม่มีผลให้เขาเปิดเขาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับให้เขาให้ได้อากาศให้ได้ ลมให้ได้ออกซิเจนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยเอาเขาออกมานะครับไม่ต้องรีบร้อนนะ อันนี้จะเอาเขาออกมาเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเขาให้เขาออกมาหรือว่าเราจะอบต่อก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรา นะ ก็เนี่ยอันนี้คือ นี่ฮะ ดูรากฮะเห็นไหม เขาก็มีรากนะออกมานะ อันนี้เห็นไม่ชัดนะครับ ยังเห็นไม่ชัดนะเพราะว่า ปกติแล้วต้นที่เป็น ส่วนที่เป็นยอดเนี่ยเขาจะ เจริญเติบโตได้ดีกว่าได้เร็วกว่าตัวที่เป็นข้ออยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่นะ โอเคนะครับ แล้วก็มีไอ้น้ำเกาะแบบนี้นะ นี่เทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆในการ ทำต้นไม้นะครับปักชำต้นไม้ในการอบนะก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับ ต้นไม้ที่ทุกท่านเลี้ยงอยู่ได้นะครับ นะ การปลูกต้นไม้นะครับการปลูกต้นไม้ที่ดีเนี่ยต้อง ขยายพันธุ์เป็นด้วยนะครับขยายพันธุ์เมื่อเราขยายพันธุ์ได้เนี่ยเราก็ จะสร้างรายได้จากต้นไม้ของเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆที่มาแนะนำให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ โอเคสำหรับผู้ที่ ไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าผมพูดแบบ วกไปวนมางงๆนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับบางทีต้องขออภัยด้วยเพราะว่า พูดแบบไม่มีสคริปต์นะครับคือกด อัดแล้วก็พูดเลยนะครับไม่ได้ร่างสคริปต์ไว้ก่อนก็อาจจะมี บางช่วงบางตอนที่วกไปวนมาเพื่อนๆอาจจะ งงๆเอ๊ะพูดอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถที่จะเข้ามาแนะนำติชมหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคก็ ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะผมจะได้ ทำคลิป ดีๆแบบนี้นะครับเผื่อที่ว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยเนี่ยให้สำหรับ เพื่อนๆได้ นำไปปรับใช้กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ เข้ามาดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ